สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปร Free Fire นะครับ ก่อนแรกพิมพ์เข้ามาใน YouTube เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าโปร Free Fire ครับก็คือเราเจอกันไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่าโปร Free Fire แค่นี้เลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไปในช่องนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลงเป็นที่ลิงก์ของเขาเลยนะครับ คุณก็ไปเข้าลิงก์เข้าไปในลิงก์เขา แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ พอดีผมก็ไม่อยากโหลดนะครับ Free Fire อ่ะ โอเคผมโหลดไม่ได้ คุณก็ต้องโหลด เข้ามาในนี้เอาเองนะครับ เหมือนในเกม Roblox ง่ายๆเลยนะครับ อะไรนะครับ ผมมีคลิปโปร Free Fire นะครับ แค่นี้ละลาก็แค่นี้นะครับ ผมขออธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแค่นี้นะครับสำหรับที่ใครอยากโหลดโปร ผมจะมาสอนในคราวหน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายท่านผู้ชมที่จะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับ ขอบคุณครับ